กระท้อนห่อ ที่เราปลูกเอง ที่เราปลูก เพาะเมล็ด ทีนี้เขาเป็นแบบนี้หลายรอบแล้วนะ เราเป็นคนที่ไม่มีความเชี่ยวชาญ ชำนาญทางด้านกระท้อนเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ได้หาข้อมูลใช่ป่ะว่ากระท้อนใบเขาเป็นแบบนี้คือเขาเป็นอะไร เกี่ยวกับหนอน แมลงเจาะใบ มาทำรังใช่ไหม ไม่น่าจะเกี่ยวกับ แบคทีเรียไวรัส หรือยังไง ถ้าใครรู้ใครที่ทำเกี่ยวกับ เกษตรส่งออกของกระท้อน หรือมีความรู้เกี่ยวกับกระท้อนเคย มีประสบการณ์ในการปลูกกระท้อน ช่วยบอกเราด้วย นะจ๊ะ เป็นอะไรมีใครรู้บ้าง คำถาม ที่ รอคำตอบ ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคน นี่ เราปลูกเองหวังว่าสักวันเราจะได้กินเดี๋ยวเราจะตัดแต่งใบเขาออกอีกเพราะว่าถ้าเป็นแบบนี้ก็คงจะไม่ได้กินแน่นอน ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคน หนึ่งสมองสองมือทำ มุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลา ชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ ไปละ แค่นี้นะจ๊ะ